มดข่าวพาเพลิน สวัสดีครับ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะครับทุกคน เจ ชนาธิป อดใจไม่ไหว โผล่คอมเมนต์ลีซอหลังคุกเข่าขอแฟนสาวแต่งงานครับ เรียกว่าเป็นข่าวดีรับปีใหม่กันเลยทีเดียว สำหรับอดีตนักฟุตบอลทีมชาติไทย ลีซอธีรเทพวิโนทัย ที่ล่าสุดได้เผยภาพโมเมนต์หวานๆ ขณะคุกเข่าขอแฟนสาวเฟียส อภิสรารัตน์แต่งงาน ที่บูดาเปสต์ ประเทศฮังการี โดยมีฉากหลังเป็นสายหมอกสุดโรแมนติกครับ ขณะที่ทางด้านของนิน่าแบงค์พัชระ นั้นก็ได้เคลื่อนไหวแล้วหลังลีซอนักฟุตบอลดัง ขอแฟนสาวแต่งงาน โดยนิน่าก็ได้แสดงความคิดเห็นว่า เย้เย้เย้ดีใจด้วย ขณะที่แบงค์พัชระก็ได้คอมเมนต์อีโมจิแสดงความยินดีอีกด้วยครับ ล่าสุดเจ ชนาธิปนั้นก็ได้โผล่คอมเมนต์เพื่อนวงการฟุตบอลอย่างลีซอ เพื่อนร่วมวงการฟุตบอล หลังคุกเข่าขอแฟนสาวนอกวงการแต่งงาน โดยเขานั้นได้แสดงความคิดเห็นว่ายินดีด้วยนะครับผม ขอขอบคุณข้อมูลจากไวรัลฟิตโปครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะครับ ขอบคุณครับ